เหม่อสูงพี่น้องผู้ปันแห้งช่องข่าวใต้ News Official เฮาคาตั้งเซ็งเมื่อในพบทบกันในวันที่ยี่สิบหกเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสองปีใดสองพันหนึ่งปากสิบหกนี้ตกแม่นในวันพุธในคาแลเตเอาตั้งสี่หกข้อข่าวเสมาผักตอนถึงพี่น้องเขากว่าในค่ะ อ่อนตั้งสุดก็เฮาคามาด้วยหัวข้อข่าวที่หนึ่งซึกป้องจู้หล่อตึก RCSS แทงตีทุ่งน้ำสิมเหนือเส้นตั้งหลงในวงกลางสีปอกยอกแม้วันที่ยี่สิบห้า หนึ่งเดือนปีสองพันยี่สิบสองยามกลางวันเต็มสิบสองโมงในซึกป้องจู้อันซึก SSPP ออนโหนั่นเอาแห้งซึกตั้งนำเสหล่อตึกตับปังเสาสายซึกตับซึกจึงใต้ RCSS SSA ตีปุ่งพันโซนออยและทุ่งน้ำสิมอันมีหิมเหนือเส้นตั้งหลงในวงกลางสีปอกยอกแม่ในเยาตั้งสองไผ่ไล่เป็นปางตึกกันเฮาแห้งไว้ต่อถึงย้ำไว้วันหนึ่งโมงในเกาะตึกแมนพ้องเสียงกองเสียงหมากคนปั้นไว้อยู่ว่าไหนสืบเสียในก่อวันเลียวกันก้วยหนังเก่าเมื่อย่ำกลางในลาแปดโมงสิบเก้ามินินั่นก็ตั้งสองไผ่ไล่เป็นปังตึกปืดยื้อกันเจอน้ำสิมว่าไหนในทุ่งน้ำสิมในแต่เอาเมื่อวันที่หกหนึ่งเดือนปีสองพันยี่สิบสองนั้นมาซึกป้องจูเอาแห้งซึกตั้งนำเสจอมสอบซอกเตาหาสายซึก RCSS ลงมาอยู่ไว้จอมในวันทุ่งน้ำสิมอันมีเหนือเส้นตั้งลงในวงกลางสีปอกยอกแม่แลแต่เอาในวันที่แปด หนึ่งเดือนปีสองพันยี่สิบสองนั้นมาต่อถึงวันที่ยี่สิบห้า หนึ่งเดือนปีสองพันยี่สิบสองในตั้งสองไผ่ใกล้ๆไล่เป็นปางตึกกันมาหลายวันทับกันเสมือว่าในตั้งสองไผ่ไล่ขึ้นสืบเป็นปางตึกกันแทงอยู่เย้าหลายหูจอมข้อมูลข่าวเงาเลี้ยงหุ่นมาออกแนวไว้มีไว้หนังไหนหัวข้อข่าวที่สองจุ่มเกตแขก้นเมืองห่างกลางมุกตึกจุ่มซึกมันแทงดีเจเว้งตันเสเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสองเดือนกำลองแปดค่ำปีได้สองหนึ่งปากสิบหกนี้จุ่มเกตแขก้นเมืองห่างกลางมุกตึกกาซึกมันอันกว่ามาตีเจเวงตันเสและเจเวงปูตาลินเติงจีแกงในเยาจุ่มซึกมันอันกว่าทุกเงินเลือนซึกตีเงางุนตึงซึกเจงของวันตกหน้ามาคะเวงมงยาเสปอกขึ้นนั่นไล่ถูกตั้งจุ่มเกตแขก้นเมืองเปิ้ห่างหมากมุกตึกตีมวันกันติดเจเวงปูตาลินวาไหนผู้มีปุนพรนะจุ้ม พี ดี เอฟ ก็หนึ่งลาดีสิเขาว่าจุ้มซึกมันอันปักตับไว้ตีเซเวงปูตาลินในเมื่อย่ำกลางเนเจ้านั่นเขากว่าตั้งเว้งมงหยาและมือพ้องเขาปอกมาขึ้นนั่นเฮาคาไลเปอร์หางหมากมุกตึกมือย่ำกลางเนสิบโมงนั่นแหละไผ่ซึกมันมีลองตกซุ่มตั้งนำเสไผ่เฮาคาเตะอ่ำมีลองตกซุ่มสังว่าไหนย้อนถูกย่าห่างกลางมุกตึกแหล่ไผ่ซึกมันตายสองเกาะไล่ตั้งหมาเจ็บเศร้าเอ็ดเกาะเสเจออันไล่ตั้งหมาเจ็บเจ็ดเกาะซ้ำยศยาตัวไว้อยู่ที่ห้องยาเว้งปูตาลินตาสิบสี่เกาะซ้ำยศยาไว้ที่ห้องยานามาคะเว้งหมูหยาวาไหนในวันเหลียวกันในมือยามไว้วันสิบห้าโมงนั่นก็กาจุ่มซึกมันถูกยาห่างกลางมุกตึกแทงตีเจเวงตันเสเหมือนกันในเย้าผู้มีปุนพรนะจุ้ม พี ดี เอฟ สืบลาตีสิเขาว่าจุ้มซึกมันต่างก้นเขาขึ้นกาตีห้องปลิกำทูมาสิบห้าก่อเย้าต่างกว่าตั้งเนเกวันกำทูมาแลวันตะยัดคาเสมือพ้องตึกปอกขึ้นนั่นเฮาคาไลห่างกลางหมักมุกตึกเขาตีหิมวันกำมาทูแหละเกี่ยวเลยลองโลซุ่มไผ่ซึกมันนั่นไปยืนยันไลว่าไหนตีนเติงเจเกียงในย้อนจุ้มซึกมันเขาโทซึกเข้ามาตั้งนำแหลกก็เลยเป็นปังตึกกันตั้งจุ้มแกดแขก้นเมืองเสียมกะวันหิมหอมเจอนั่นก็ซึกมันเขาจุดเผาแลที่ยอบก้นวันป้าแทงว่าไหน เมื่อวันที่ยี่สิบสามเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสองนั่นก็จุ่มซึกมันจุดเผาเฮิรนก้นวันแทงสามสิบปลายดีวันนาจีเจเวงกันหนีเจตอนยินมาปิ่นตึงเจแกงในเยา หัวข้อข่าวที่สามผู้มีน้ำใจจอยแถมโคนุงไว้ตาก้นติดยา นางหือก้นติดยาก้นแพทยาเขาปอเตไลนุงเซอโคอุ่นพ้องเข้ากัดในแหล่ผู้มีน้ำใจจอยแถมโคนุงตั้งไว้ตาก้นติดยาอันมีตีเงาจึงลอยใต้เลี้ยงอยู่เยาเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสองเดือนกำลองแปดค่ำปีได้สองหนึ่งปากสิบหกนี้ผู้มีน้ำใจอันอำเคอออกจื้อเอาซื้อห้องไข่เจ็ดสิบห้าผืน เสื้อโคอุ่นเจ็ดสิบห้าผืนกลใต้ขอนเจ็ดสิบห้าผืนและแคบตินเจ็ดสิบห้ากูอีกตั้งโคของเจ้าตื้อแทงหลายๆลองจอยแถมบันตีก้นติดยาอันมีตีเงาจึงลอยได้เลี้ยงว่าไหนอยู่ที่ผู้กุ้มก้นติดยาก็ยินจมขอบใจใหญ่นำถึงที่ผู้มีน้ำใจเจตนาเพิกจืนเขาใส่เฮาเขาเตเตวาวาและยุกยองเอากุ้งมุนกูเจ้ากูก็อยู่เยา หัวข้อข่าวที่สี่เจ้านาดีไทยที่ยอบไหลก้นเมืองโฮมตุ่มลักเข้าเมืองไทยสองปากห้าสิบปลายซ้อมเหรียญลิ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสองเดือนกำลองแปดค่ำปีได้สองหนึ่งปากสิบหกนี้ ไผ่เจ้าหน้าที่ไทยเขาปืนเผาลาดว่าที่ยอบไหลก้นเมืองโฮมตุ่มสองปากห้าสิบปลายจอมเหรียญดินว่าไหน เจ้าหน้าที่ไทยเขาที่ยอบไหลก้นเมืองโฮมตุ่มสองอองตีเนเจตอนกาญจนบุรีและเจตอนประจวบคีรีขันธ์ย่ำกลางขึ้นเตียงหมอกเศร้าสี่โมงใจยิงโฮมตั้งมดที่ยอบไหลสองปากห้าสิบห้าเกาะในเยาอยู่ที่เจ้าหน้าที่เขาสืบกดทัดเจอเมียงตั้งเป็นโควิดสิบเก้าและเตส่งบันตีภัยกดทัดเขาออกเมืองนางหือเตเอาตั้งพิษจ้อมหนังไม้มีลักเข้าเมืองไทยมีไว้นั่นในเยาไว้ซึกมันยึดอำนาจเย้าในปีสองพันยี่สิบเอ็ดต่อถึงปีสองพันยี่สิบสองในเงาไล่วันเมืองสุกยุงการมักมีการตรงวงก้นก่ออ่ำบอกแคม ลองห่มลมก้นเมืองก็อ่ำมีเยาแหละก้นเมืองห่มตุ้มป้าเสียมก้นเมืองใต้หลายๆปืนตีอ่อนกันไปผัดเฮิรนเยกว่าหาเหตุการณ์ในเมืองไทยตั้งนำตั้งหลายในเยา หัวข้อข่าวที่ห้า เค ไอ โอ ย่าเป็ดกุนก้าขายอันตับซึกมันเป็นเจ้าของจอมล้านก้นเมือง เมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสองเดือนกำลองแปดค่ำปีได้สองหนึ่งปากสิบหกนี้ใน ก้นเมืองในปืนตีลาตีสีข่าวทีวีปีว่าจุ่มรถแล้วเศร้าขอขัง เค ไอ โอ ไล่เข้าในล้านก้นเมืองอันมีในเวงมิจีนาเจเมืองขังเสียยากไกวแปดปียะสองปากตึกอันของสีซึกมันเป็นเจ้าของนั่นอยู่ว่าไหน ป่นมาวันที่สี่เดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสองจุ่มรถแล้วเศร้าขอขัง เค ไอ โอ ออกเล็กปืนเผาถึง เจ้ากุนก้าตั้งขายว่า แต่เอาวันที่สิบเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสองนั้นมาอย่าให้ไล่ขายก้าขายโคกุนอันตับซึกมันเป็นเจ้าของแหละอย่าให้ไล่ต่อส่งกว่ามาโคกุนอันมีของสีซึกมันอยู่หลังกำจอยเจอนั่นว่าไหนกนนปุ่นตีว่าไว้เสียออกดิกเย้าจูวงในก้วยจุ่มรถแล้วเสาขอขัง เค ไอ โอ ไล่มีลองเข้าเนิ่นล้านตั้งขายก้นเมืองเสื้ออันตึกขายโคกุนอันเกี่ยวข้องตั้งของสีซึกมันนั่นเสย่าเพียกโคกุนและเอาตั้งพิษเจ้าของล้านป้าว่าไหนนอกเหลือนั่นจ้อมเหนือเส้นตั้งมิจีนาปูตาโอมิจีนาตะนายแหล่มิจีนามันตะเลเสื้อในก่อ เค ไอ โอ และ พี ดี เอฟ โฮมมือกันเสย่าแพกเป็ดป้าโคกุนอันเกี่ยวข้องซึกมันเสต่อต่างมาจอมเส้นตั้งเสื้อนั่นอยู่ว่าไหน ไลหูจอมข้อมูลข่าวมีหนังในค่ะข่าวโหในก็ไลอิงเอาที่ห้องการปืนเผาใต้รอดแล้วในค่ะมาสูงตั้งเซ็งค่ะ
ยินจมน้ำค่ะ ป้ากำเปียอะไรอยู่ตั้งกินได้พวกมันแน่เฉย
กูจะขัดโกมาเอาเลย
เอาไอ้ฉัดโกเลย
เนี่ยเขาเนี่ยญาติเติงไง ก็ได้ก็ต้องวันนี้
แต่ปูอยู่ไล่หนึ่งนั่นวันนั้นกาวขึ้นนะ
จะไปแจกกันเนี่ยจะชื่อมาเนี่ย
นี่ก็เป็นพี่น้องเมืองมันกึ่งในเนาะงั้นเลย
<laughs> พี่น้องเม้งมึงกึ่งเนี่ย
เดี๋ยวปั่นเปียละเตะแก่เตะก็เสนอเนี่ย
โอ้เขาไปเพียวง่ายๆล่ะเขาตั้งหลังแน่
เราวันมีเต้ยมันเดี๋ยวยังกินเราไอ้กับป้าเราหนำมันเนี่ย
เออมันจังทั่ว
ป้ากำเปียอะไรแน่กำไรตั้งกินแน่
ไม้ก็
ตัวลายตัวลายแน่
มาเว้ย
ยิบพงฮะเดี๋ยวก็หายชิมเปื้อกัน
ไอ้หนูว่าจะให้เต้าเออ
ไอ้หนูปัดตั้งยาโอ้โหฮับปัดตั้งมาหนึ่งกินตั้งกินอ่ะ
ก็ซื้อของน้ำเกี้ยวเนาะว่าเดี๋ยวผ่าเดือนได้
โอ้โหตั้งตั้งจริงๆเนี่ยแล้ว
ก็คือมือเหนือกับว่าจังเหนือมันจากกับผีเนี่ย
อ่ะก็มาดิเจ้าลงมาใน
เห็นนะดอกไอ้ทุกเปลืองฮะ
เอาในฉิบปื้อนะลำน้ำเลยตั้งกินน้ำเตรียมท้องขนาดนั้น
แค่มันเปียกเงี้ย
กำเปียอะไรแน่
แค่มันเปียกเงี้ยเนาะ
น้อยวันเปียกอินเงี้ย บ่เจียงเนาะ
ทำได้ก็ใช้ได้กับพวงไอ้ได้มันได้